ตรงล้อบ่อไปเลยครับ ลูกข่ายเดินตรงไปเลย ตรงไปเลยครับตรงไปเลย ตรงล้อบ่อไปเลยครับ ไม่ใส่เสื้อใช่ไหมครับ เอ่อแล้วเขาใส่กางเกง กางเกงวอร์มลายดอกใช่ไหมครับ เป็นเด็กผู้ชายใช่ไหมครับ อายุประมาณสิบขวบเนาะ ล่าสุดพี่พี่เห็นตรงไหนครับ
เขาบอกว่าถ้าวันนี้ผมลงกุ้ง
หลังหมู่บ้านติดกำแพงนี้ใช่ไหม
ลงกุ้งวันนี้
โอเคครับผมเดี๋ยวผมลองตรวจสอบอีกครั้งครับ
พอดีเขารับแจ้งมาว่าไอ้ให้ค้นหาผู้สูญหายครับผม
อ๋อเป็นเด็กเหรอ
ใช่ครับเด็กผู้ชายอายุสิบขวบประมาณเนี้ย
ตั้งแต่กี่โมง
ประมาณ ไอ้ช่วงหกโมงอะครับ
อืม
แต่ว่ามีคนทางพ่อเขาเนาะ พบเจอไอ้ตรงขอบบ่อประมาณบ่ายสามอะครับ
อืม
บ่ายสาม ว่าเจอแถวขอบบ่อ
อ๋อ
แต่ก็ พอ รับแจ้งมาปุ๊บก็ทีมค้นหาก็ค้นหาแต่ว่า ค้นหาทั่วขอบบ่อครับไม่เจอ
เด็กๆเขามากับใครครับ
มากับพ่อกับแม่ค่ะ
มาพ่อแม่มาทำอะไรครับ
มาถามหาปลาอยู่ฝั่งนู้น
หาปลาในในบ่อนะ ครับแล้วเขา เด็กนี่หายยังไงครับเบื้องต้น
เด็กเด็กเขามาริมริมฝั่งนี้มาเลาะหาหอย
อ๋อ
เขาแยกจากพ่อแม่เขามา
หายตั้งแต่กี่โมงครับ
เขาบอกว่าบ่ายสองอ่ะแล้วเขา
บ่ายสอง
หาอยู่แถวเนี้ย
อ๋อเพิ่งมาแจ้งตอนนี้
เขาเขาก็เลยมาให้แฟนมามาขอดูกล้องแล้วบอกกล้องมันพังก็เลยให้แฟนโทรแจ้งให้
ครับ คือตอนนี้เราก็เลยไม่รู้ว่าเด็กไปไหนกันแน่
ไม่รู้ว่าเด็กไปไหนก็เลยบอกว่าทำไมไม่แจ้งตั้งแต่บ่ายสองเขาบอกว่าเขาเลาะหาก่อนเขาไม่รู้ว่าจะไปแจ้งที่ไหนบอกว่าต้องไปแจ้งไกลอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็คือตอนนี้ก็ ยังหาไม่เจอ
ก็ยังไม่รู้ว่าเด็ก
ไปไหน
จมหรือไม่จม
อ๋อ
ผ่านมาบ่อนี้มันก็เข้ามาหาปลากันบ่อยอะครับ
ครับ
ทีนี้มันก็มี เหตุการณ์ว่าจมน้ำอะไรมั่งก็หลายอยู่พอได้ยินบ้างครับ
หลายครั้งอยู่นะ
คร่าวๆประมาณครับ
คือเขาเล่าตอนมาว่าแถวนี้ก็
แต่ว่าเรื่องจริงก็ก็ไม่รู้เท่าไหร่เพราะว่าเพิ่งมาอยู่
แต่ก็น่าจะมีอาถรรพ์เหมือนกันนะนะ
ก็ บางคนก็เห็นผีเปรตอยู่บนต้นตาลอะไรก็เขาเล่าลือกันไปประมาณ
อ๋อ
ครับ
ต้นตาลที่ที่อยู่แต่ก่อนนี่นะ
มันก็อยู่ตรงขอบขอบบ่อ
อืม
มันก็มีอยู่มันก็มีมันก็มีต้นตาลอยู่
อ๋อเขาเล่ามาว่ามีผีเปรตอยู่
มีผีมีอะไรเขาก็เขาว่าเขาเห็นประมาณนี้
ล่าสุดอยู่หลังรั้วหมู่บ้านน่ะ
หลังติดกำแพงเลยใช่ไหม
อ่าติดกำแพงใช่ไหม
แต่คนโซนเนี้ยเขาบอกเลยนะ
ที่เห็นล่าสุดใช่ไหม
อ่าที่ที่เห็นล่าสุดนะ
แต่คนโซนเนี้ยคนพื้นที่เนี้ย
ใส่ใส่รองเท้าไหม
ใส่
ไม่ใส่ใช่ไหม
ไม่ใส่รองเท้านะใส่กางเกงอย่างเดียวเหรอ
ตรงเนี้ย
ผู้ผู้ชายใช่ไหมครับ
ไม่ใส่รองเท้าไม่ใส่เสื้อ
ไม่ใส่รองเท้าไม่ใส่เสื้อกางเกงขา
อ่าคุณคนเลย
ประมาณบ่ายบ่ายสามโมงกว่า
คนตกปลาเขาบอกเขาเจอเด็ก
ใช่เขาเห็นอยู่เนี่ยหลังหลังหลังรั้วหมู่บ้านเนี่ย
ตรงขอบบ่อ
ใช่ครับขอบบ่อหลังรั้วหมู่บ้านเนี่ยเขาก็เจอ ข้างในเขามีคนตกปลาอยู่เขาเห็นเขาบอกว่าเด็กมาถามเขาอยู่ แล้วก็เด็กก็เดินเด็กเด็กก็เดินออกมาแล้วก็ไม่
เขาบอกว่า
ไม่รู้ทีนี้ไปทางไหนก็ไม่รู้
ล่าสุดนะครับผมรับแจ้งว่ามีประชาชนเขาได้โบกรถ นำเด็กส่งกลับบ้านครับ
มอมอไซค์ใช่ป่ะ
ใช่ครับผม รับแจ้งจากทางลูกข่ายข้างเคียงครับผม
ไงเจอยังครับ
เจอแล้วครับ
อ้าวเขาว่าเจอที่ไหน
เออเห็นเขาว่าเด็กโบกรถไป ให้ไปส่งที่วัดชักสมออ่ะ
อืมอืมตอนตอนนี้เด็กอยู่กับใคร
อยู่กับแม่แล้วครับ
อยู่กับแม่แล้วเนาะ
ครับ
อ่า